สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับพี่น้องอสมวันนี้ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ครับข่าวดีที่สุดอสมมาแล้วครับ เดือนมีนาคม 2565 อสมรับเงิน 2 รายการ 3,500 บาทครับ รายการที่ 1 15 มีนาคม 2565 รับค่าป่วยการอสมเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ 1,000 บาทครับ รายการที่ 2 ครับรับวันที่ 18 มีนาคม 2565 ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ตุลา 64 ถึงสิ้นกุมภา65 5 เดือนครับ เดือนละ 500 บาท 2,500 บาทนะครับ รวม 2 รายการที่จะได้รับในเดือนมีนาคมก็เป็นเงิน 3,500 บาทครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ